เอ้ยมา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  มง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 
เตะเตะเตะ
ดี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 
อุ้ย เฮ้ย
ดี
หามึง
โอ้ย
พี่พา
มามามากินข้าวมึงขับรถมึงบ่ตาย
มากินข้าวกินข้าวกินข้าว เว้ยอะไรไม่เป็น กินข้าวกินข้าวกินข้าว
โอเคซื้อหยังมากินน่ะล่ะหมู
มามาตำบักหุ่ง
ของแซ่บเลยล่ะเพื่อน
ก้อย
โอ้
ตามสาวเก่ามึง
หลุมมือเลยว่ะหลุมมือแล้วเขาหู
จะสู่กินเลยเนี่ย
รถอยู่
กูยังไม่หิว
อ้าวโอ้ย อีกแล้ว
นอนขวางหาสแต็กบ่ไปแก
อีกแล้ว
สู
มันหยัง ยังมึงอีกบ่เนี่ย
อย่างอีกเดี๋ยวนี้
กูว่ากูอยากไปกรุงเทพวะ
มึงที่ไปเฮ็ดหยังกูเดมหานครนะ
นี่เขาให้กูเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยเด้เพื่อนเบิ้ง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 
อินฟลูเอนเซอร์ว่า
นายมึงนี่อินฟูกรุงเทพมหานครเพี้ยน
กูซีเรียสเด้นี่
ไปที่ไปนะมึงซุมนี่นะ
กู
เอ้า
นี่ไป
ไปเสย
มาได้ใส่วะ
ไปเสย
มึงจะไปกรุงเทพเพื่อนมึงต้องใส่คนกรุงเทพคือกูนี่แหละเพี้ยน
มึงไปอีหลีบอ
ชัวร์ไม่เฟ้นไม่วินต้องมีเบียร์ เดี๋ยวกูจะพามึงไปเที่ยวเลยมึงอยากไปสาย เดี๋ยวผมพาไป แต่ว่า คุณต้องพาผมไปนั่งรถตุกๆเด้ สามล้ออ่ะ กูอยากนั่งอ่ะไม่เคยนั่งอ่ะ
กูอยากนั่งคือกันเพื่อน
แท้วะ
เอ้ยเดี๋ยวกูนั่งไปเบิ้งวัดพระแก้วอันนี้ไงนะในทีวีอะ
โอเคเลย
แต่กูจะไปเบิ้งได้สองตาของเจ้าของ
แหลนมันไปให้กูอยู่บ่
บ่กูบ่ไปละ แต่มึงเนี่ยเพื่อน
โอ้ย กูก็อยากไปอยู่ แต่มื้ออื่นอีพ่อกูแล้วอั่นลงทงเกี่ยวเขา
โอ้ กูก็เข้าใจมึงอยู่ว่ามึงเป็นห่วงอีพ่อ เออเดี๋ยวกูก็บอกวินจะซื้อของมาฝากดอก
แท้บ่
เออ
กูเอาอันนั้นเด้อ
อย่างอันใดอันใด
บักไดมอนด์นะอันกุชซี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามา UTL เช็ค DM ฮู้จักบ่
โอ้ กูจะมีเงินซื้อให้มึงวะล่ะเพื่อน
บ่มีงานหรือบ่ฮู้จักบ้านนอกดูน่ะ
โอ้กินข้าวดีกว่ากินข้าวกินข้าว
กุชซี่เบล
มา กินข้าวกินข้าวกินข้าวดีกว่าโอ้
เพื่อนเพื่อนขอยาสูบจากตัว
มามามา
โอ้ยมึงนี่ก็ขอแต่กู
อย่าสูบเลยวะ
อ๋อไปแจก
แกะช่วยกันมาคุย
มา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 
ครับเพื่อนมึงก็กินเป็นนะแซ่บเลยวะ
มาเพื่อนเดี๋ยวกูไปกรุงเทพแล้ว
มามามา
แมงโคตรแซ่บ
มึงเคยเขาบอกกรุงเทพมหานคร
อย่าลืมนะ
บ่ลืมครับ
กุชชี่เบล ไปกรุงเทพกรุงเทพครับกรุงเทพกรุงเทพ
ไปเลยไปเลย
ได้
โอ้
โชคดีเจ้าโชคดีเจ้า
โชคดีเจ้าเจอกันเจอกัน
อย่าลืมนะ
เข็มขัดอ่ะกุชชี่เบลอ่ะ โอเค
เจอกัน
เจอกัน
สอยคอมึงเกี่ยวเขา
ขอบใจหลายขอบใจหลายเดียว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันเว้ย โอ้ มึงจะเอาอย่างมาไปหลายแท้ ตัวมึงสิจกสิใจน่ะคนกรุงเทพเขามาถามมึงดอก
เออวะ
มาไว้กับกูนี่มาเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้
เก็บไว้ดีๆเด้อ
ไว้ในยาม
เงินทั้งชีวิตกูเลยนี่
เออไปรถสิมายังนี่
เดี๋ยวจากไหนก็มาแล้วนี่
โอเคไปไป
นี่ตั้งท่าตรงนี้ดีกว่า ไป
นี่แหละเพื่อนกรุงเทพมหานครที่มึงอยากมาน่ะนะ อยู่ไสล่ะ คนที่มึงนัดเขาไว้น่ะนะ
นี่ดิ กูคุยอยู่นี่
กูเอาไปนั่งพักใต้ต้นไม้ไป
ไปดิไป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 
มันแม่นบ่กูว่า วงนี่กูว่านี่ กูมาเสียเที่ยวกูว่า อู้ ตัวกูว่า ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวนี้ กูถ่าโดนเลยเดี๋ยวนี้
ก็รอหน่อยสิเพื่อนข้ากูดังมึงก็ต้องรอกูคือเก่านั่นล่ะ
กูก็ถ่าอยู่นี่กูกินขนมอยู่เบิดหลายห่อ
แป๊บนึงสิเพื่อน เขาอาจจะติดงานก็ได้
เออ เป้าติดต่อคุยกับเขากู ถ่ายนี่ก็อะไรเจ้า กูก็เบิดหลายบาทแล้วล่ะขนมกูอะ
ก็บ่คิดสิแบ่งกูแน่บ่เพื่อน
นี่ทำนี่ล่ะ ว่ามันบ่แม่นแล้วนี่ กูฝาเบิดมื้อแล้วนี่ กูว่า เฮาไปหาเที่ยวปะ เงินในกระเป๋าก็มีอยู่ ว่าเฮาไปเที่ยวกันก่อนปะ วู้ วิน
หือ
มึงอยากไปเที่ยวไสวะ
เข้ามาในเมืองมึงสิเอิ้นกูว่าวินได้บ่วะ
ให้กูเอิ้นมึงว่าจั่งใด
ให้เอิ้นกูว่า วิน วิลเลียม พูดแล้วนะ
ว้าคุณวิลเลียม แต่ว่า ตังค์คุณวิลเลียมอยู่กับผมเด้
เออวะ แล้วเงินกูอยู่ไสนี่ เหลือจักบาท
อยู่นี่ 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 อยู่นี่
เอ้า
อ๋อ เอานี่เด้
เอ้ โอ้ บักเว้ย เอาดีๆ เงินกูอยู่ไส
อยู่ในยามนี่ล่ะ เดี๋ยวผมหาให้ ใจเย็น
หาดีๆ เด้อ
เชี่ย กูว่าแม่งเสียว่ะ
เบิด เบิดแล้วชีวิตกู ทั้งอินฟูทั้งเงินหาย
ใจเย็น
ให้กูใจเย็นอีหยัง มึงอะมันรักษาหยังบ่เคยได้ ถ้ากูฮู้จั่งซี้ กูเก็บเงินไว้นำกูดีกว่า
เอ้า กูคือว่าจั่งซี้วะ ถึงกูรักษาหยังบ่เคยได้อะ แต่กูก็มามึงอยู่เด้
ถ้ามาแล้วเป็นจั่งซี้ กูมาผู้เดียวดีกว่า
เออ แต่มึงสิไปไสก็ไป กูถ่ามึงนี่แหละเว้ย คุณต้องพาผมไปนั่งรถตุกๆ เด้
ปะ
เรื่องของกู
กูยังพอมีเงินอยู่ ป้าไปนำกู
ไปไส
ไปตามทางของกูนี่ล่ะ
แม่ง ยากวะ
มาแม่เพื่อน บ่มากูไปแล้วเด้อ อ้ายครับ พาผมไปวนอนุสาวรีย์กับวัดพระแก้วนะครับ
โอเค โอเค ได้ครับ โอ้ รถตุ๊กๆ คือขับจั่งใดนี่น้อ สีไฟมึงว่าเขาแต่งจั่งใดวะมึงว่า
โอ้ย บักบ้านนอกบ่ดิ รถตุ๊กๆ ก็บ่เคยเห็น
เอ้า บ่ฮู้แหล้ว กูก็กับมึงก็ขึ้นกันเทื่อแรกเนาะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มึงเบิ่ง
ไส
อนุสาวรีย์ ได้โคตรใหญ่อะ งามพร้อมวะเพื่อน
โอ้ โอ้ มึงจะบอกนะ มึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายน่ะ
เฮ้ย ให้กูนะ
ถ่ายรูปให้พวกเจมเบิ่งนำ เออ โคตรเท่วะเว้ย เย็ด มึงถ่ายรูปขึ้นคือกันอยู่วะ ไอ้อะ กล้องครับ โคตรได้อะ ข้างหลังอะ ข้างหลัง ถอยมา เข้ามาอีก
เอ้ย เดี๋ยวกูไปฝากมึงเพื่อน อีหยังก็ อีหยังก็ เอาของไปฝากก็
เดี๋ยวกูสิซื้อหยังก็ ไอ้เข็มขัดหยังก็ กุชชี่เบลต์อะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวกูซื้อกุชชี่เบลต์ไปฝากด้วยโม
นี่ล่ะ เจอกัน
พ้อกัน
โอ้ วัดพระแก้วแม่งโคตรใหญ่อะ
นี่บ่วะ ที่เขาว่ามันงามอะ
โอ้ คือจั่งในทีวีเลย
เว้ย กับตาแหม โอ้ เสียดาย บักเฟรมกับบักแหลมบ่มานำเฮาอะ
เดี๋ยวไอ้พ่อมันขายข้าวแล้วเดี๋ยวพามา
โอ้ งามแท้เลย โอ้ แตกต่างเนาะ จากวัดแถวบ้านเฮาเนาะ
กูได้เห็นเป็นผู้กาว่ะเพื่อน
คนก็หลาย จักก็พากันไปไส
โอ้ ความฝันกูเป็นจริงแล้วว่ะเพื่อน
เออ มึงนั่นแหละมาเห็นวัดพระแก้ว กูบ่ได้นั่งรถตุ๊กๆ ว่ะ เสียดายว่ะ ถืกเขาตั๋ว วันนั้นนะเฮา
ชัวร์
เออ
ไว้ได้ ไปนำบ่
ไปนำบ่ครับ เณรวัดพระแก้ว เขาสิลักต้มมาม่ากินคือวัดปากเขาบ่วะ
โอ้ย ความคิดมึงก็ซั่วๆ เนาะ
จักแล้ว เองเนาะ
คนคือกัน เขาก็เฮ็ดคือบ้านเฮานั่นล่ะ กูว่านะ แอบกินน่ะ
เนาะ
สวัสดีครับ ไปไสน้อ
ผู้สาวกรุงเทพฯ แหม
ว้าว
เชี่ย โคตรม่วนอะ
โอ้ยเพื่อน
เย็ดแม่ โคตรได้อะ ซิ่งมากพี่ โคตรม่วนอะ ไป ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะ
ไปน้อง น้อง น้อง อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป
ครับผม
เงินอยู่กระเป๋ากางเกงน้องสิหล่น
เงินหยังครับ
กระเป๋าน้องอะ
บ่แล้ว อ๋อ นี่ เอ้า วิน
บักซวยเอ้ย
พอแล้ว เงินซื้อของไปฝากหมู่อะ เฮ้ย ไปกับมึงเลย เอาไปซื้อเข็มขัดเอาเฟรมไปมา
ไป ไป ไป
เข็มขัดหยังก็ กุชชี่เบล กุชชี่เบล โอ้ กูมาเอาซื้อเอล
กูว่าเฮากลับบ้านดีกว่าว่ะเพื่อน กรุงเทพฯ บ่ค่อยเหมาะกับกูว่ะ แฮงน่ะ หลอกก็หลอกกูให้มากรุงเทพฯ แต่ก็ยังดีเด้ ที่มีมึงมานำ ถึงมึงสิโง่ สิซั่ว แต่มึงบ้านนอก แต่มึงก็บ้านนอกคือกันกับกูนั่นล่ะเพื่อน
เอ้ย โอ้ ซีนนี่ ว่าไงคุณวิลเลียมวะ เหี้ย เขามาซึ้งวะ
หล่อบ่ล่ะ
แต่ก็แม่นความมึงอยู่ อยู่เด้อเพื่อน อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้มาเห็นสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็น
แม่นบ่ล่ะ
ตามเถอะ
กูว่าเฮาไปถ่าหมอชิตดีกว่าวะ คิดฮอดบ้านแล้วเนี่ย
ไปติล่ะไป
เออ คิดฮอดพวกบักเฟรม แหลม กินเหล้านำกันเนาะ บ้านเนาะ โอ้ กลับไปเฮาจัดชุดใหญ่เลย ลูกอีห่านั่นก็ทักมาให้กูเข้ามาในกรุงเทพฯ โคตรส้นตีนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงว่าแม่นรถคันนั้นบ่
เอ้า แม่นเลยเร็ว อย่าลืมติดตาม SUMPARA Film นะครับ
อ้าว เสี่ยว บักเว้นบักเบียร์ กูมาแล้วเด้อเนี่ย บางแสน มึงกรุงเทพฯ ไปจั่งใด แม่งเอ้ย กูมามื้อนี้น้ำลงวะ บ่มีหยังเลยวะ เสี่ยว ควยเอ้ย
ครับ น้ำเอเวอเรสต์
หอมวะ
ตาไฟไปนี่
กูเอง
ผู้สาวเก่ากูนี่
ให้มันแม่ให้มันแน่มันยังทันได้กินอยู่
คือเก่าเนาะ
หมอนทอง
เอามึงอะไรมึงสีเท่เนี่ยห่วย
สักโบกันห้า
ของโคตรดี
ของกูเด้บ่เท่เด้บ่ให้กูกินนะ
เอา
โอ้ย เสียดายของเพื่อน
เออ
โอ
นี่เอาไป้ กินละ เรียบแก้มเลยมาห้ากินหัว
เทเลยเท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 มากินของอู้
เอาเทเองทำไมมันนี่ กูหิว
เฮ้ยเฮ้ยของผู้สาวกูเต็มที่มึงแซ่บร้านนี้ชัวร์รับประกัน
ผู้สาวมึงหยาเงินซุ้มกูเพีย
อ้าวเฮ้ย
ผู้สาวมึงก็ได้เสียตังค์คือเก่าตัว
เขาเฮ็ดแซ่บอยู่เขาเฮ็ดถูกใจกูคักได้ร้านนี้แม่ค้าก็งามว่ะ